ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ เย้ เดี๋ยวเราไปกันต่อ
ตอนนี้เรากำลังจะทำการซื้อตั๋วรถไฟนะคะ จากนครราชสีมาไปที่มวกเหล็กสระบุรีค่ะ
ตอนนี้เวลา เท่าไหร่วะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าๆนะคะ เราก็ยังไม่ได้ไปไหนเลย และก็ยังมีสามคนเหมือนเดิม นี้เรามาครบทุกคนแล้วนะคะ
เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไป
เพื่อนก็วอลปีเหมือนกัน รถมาแล้วขึ้นแล้วก่อนนะ
ข้าวกล่องยี่สิบข้าวครับ ข้าวไหมครับ
ผู้โดยสารทุกท่าน ที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกครับ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลายหาก
เหลืออีกหนึ่งสถานีเราก็จะถึงกันแล้ว ตอนนี้คือเสียงไม่ไหวแล้ว
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียง
ตอนนี้เราถึงสถานีแล้วนะคะ ตอนนี้ เราถึงมวกเหล็กแล้วนะคะ
ตกไกลไหมครับลุง
อ๋อ
สิบสี่กิโล
สิบสี่โลเลยเหรอ
มาทำไม
คุณลุงต้องซิ่งแล้วนะคะ โอโอเคค่ะ เราถึงแล้วนะคะทุกคนน้ำตกเจ็ดสาวน้อย โอเค ร้อนมากแล้วเราดูของกินกัน
โอ้ย เดินอีกแล้ว ตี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  โอ้ยปวดตีนมาก
ค่ะตอนนี้นะคะ เราถึงน้ำตกแล้วว่า
มันมันสูงขึ้นเรื่อยๆหรอ
ฮะ
มันต่ำ
ไม่รู้
ปะ
มันต่ำลงเรื่อยๆ
หรอ
ฉันว่าน้ำตกข้างบนน่ะสวยสุดละ
หรอ
ข้างบนนะสูงสุดแล้วมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ
แต่สะอาด กูไม่กล้าเล่นนานแล้วดอก
ทำไมเราไม่ลงฝั่งนั้นอะ เราโง่
เราไปนั่งฝั่งนู้นป่ะ ตรงนี้เล่นตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ตอนนี้นะคะเพื่อนเราไปนู่นแล้ว เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยค่ะ ดูน้ำตกกันนะทุกคน นี่ไง ร้อนมาก อยากกลับบ้านแล้วอ่ะแต่ว่ามาเบิร์น้ำตกก็ฮิวใจนะคะ เห็นปะ
You don't know me. Uh, see, you can't get too much of a good thing. Mm, so I'm here dressed up in the finest things. But please hold your tongue, don't say a damn thing. Mm-hmm. See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me.
A few moments later.
ชีวิต ของคน ขึ้นลงสับสนและวุ่นวายปัญหา มากมายในชีวิต เส้นทาง ที่เดินในบางครั้งพอฟ้าลิขิต หอบใจ ที่มืดมิดกลับคืนสู่ป่า
ไม่กล้าเล่นนานแล้วพี่เจ้า
ตอนนี้นะทุกคนเราเล่นน้ำเสร็จแล้ว เย้ดำมากดูผิวเลย ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เราไปเตรียมตัวกลับบ้านกันเลย ก็หลังจากที่ไม่สบายนะคะ ก็ไม่สบายมากกว่าเดิม โอเคเลย เรากลับมาถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ เหนื่อยมาก จะตุยแล้ว
เอาละค่ะกลับมาแล้วสดชื่นมากเลยอ่ะไปกินน้ำ
สดชื่นกี่โมงบอกเลย
ก็น่าสิค่ะ กินเลยอ่ะ
อันหนึ่งสองอ่ะ เออเลิศ เออ
เลิกขายของเลิก
ไหนดูซิ
อ่า
คนละรอยด้วยนะ
กี่ปีที่แล้วลง
ไหนดูหน่อย
อ๋อ
เอาแล้วตอนนี้ล่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย